หนึ่งท่านนะฮะซึ่งมันมันจะเหมือน
พระเอกพระเอกยังไม่ออกจากห้องพระเลยจ้ะตอนเนี้ย
<laughs> สวดมนต์อยู่สวดมนต์อยู่ เดี๋ยวรอพระเอกนั้นมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะ test สามคนให้ดูนะครับอ่ะพบกับของใหม่ของใช้ใหม่ของพวกเราครับศิษย์สองจานพเนจรจะพเนจรกับตัวนี้ยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
พลอย
เอ้
พลอยพลอย
ย
พลอยพลอยพลอย
พลอยกลัวนะแตนเฉยอ่ะ
ไม่ตั้งแต่เด็กไง
ก่อนก่อนมาเร็ว
อันนี้อันนี้
พลอยขี้อาย
แตนอุ้ม
อ๋อ
ก็สูงเท่ากัน
ขี้อายตัวสูงเท่ากันแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้าจำสวัสดีครับ
สุดสุดสุด
ออกมาช้าเลยรอไอ้ วัยรุ่นแต่งตัวอยู่
ตึ๊บ โอเคครับ
โอ้ยเจ๊เหมียวสวยอ่ะ
อ๋
เห็นอาจารย์
เดี๋ยว
อ
ลงรูปเมื่อวานอ่ะ
วันนี้ทาปากมาวันนี้ทาปากมา
นะ
เอ้ย
ไอ้เอาผมเอาไอ้
เอาห้องน้ำอยู่นี่
อันนั้นมาอยู่ดีครับ
ยังไงนะคะอันนี้คือจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ
ต้องมุดต้องมุดดิน
ต้องลงข้างล่างอ๋อมีชั้นใต้ดินใช่ไหมคะ
มันจะได้กันกันสั่นกันอย่าง
ไอ้วันไอ้ตัวนี้เท่าไหร่วะราคา
พันเท่าไหร่นะ
พันเท่าไหร่
หกร้อยเก้าสิบป่ะ
หกร้อยเก้าสิบไม่ถึงพันใช่ป่ะ
อ๋อ
หกร้อยเก้าสิบหนูซื้อมาหกร้อยเก้าสิบเดี๋ยวหนูขายต่อให้อาจารย์เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้า
เหรอ
ใช่
พี่บัวพี่ตั้งกล้อง
เฮ้ย
หนูเอากำไรเล็กน้อย
ไว้แล้วเตรียมอันนี้ก็ได้
อ๋อ
กำไรเล็กน้อยพอโอเคไหมเจ็ดร้อยห้าสิบ
นี่ไงนั้นว่างไงยายเห็นปะ
หกร้อยเก้าสิบ
ตรงไหน
ก็หนูก็ได้กำไรหกสิบบาท
ไอ้นี่มันมันหมุนตามเราได้ไหม
ด้านนี้เลยค่ะแม่
ไม่ได้
นั่งวางบนโต๊ะได้เลยค่ะ
ก็มันไม่ได้อัตโนมัติหกร้อยเก้าสิบบาทเอาตั้ง
ว่า
ตั้งซื่อๆตั้งซื่อๆโอเคค่ะทุกคน
ไอ้ที่มันหมุนตามนะไอ้นี่ใช่ไหมที่มันหมุนตาม
ตอนนี้อยู่บนชั้นห้าแล้วเดี๋ยวรอทำงานกินข้าว
ใช่ค่ะอันนี้เป็นการสั่น
ไหนดูดิ
ข้าวน้ำข้าวปลา
แล้วไม่เวลาเราเอียงแล้วมันเอียงตามนี่คือนี่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะอาจารย์ เนี่ยค่ะ
น้องบัวอันนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
ไหนดูดิเอาสมมติว่าอาจารย์เอียง
ก็คือสมมติว่าเราวิ่งปุ๊บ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 มันก็จะมันจะกันสั่น
ไม่มันมีอันหนึ่งที่มันหมุนเราเราขยับแล้วหมุน
อ๋อเซ็นเซอร์ตาม
อ่ามีเซ็นเซอร์อันไหนอันไหนอันไหน
นั่งเลยค่ะเดี๋ยวต้องไปแข่งกับข้าวคนนึงค่ะ
อันไหน
สอนเอ้ยตอนนี้นะคะสอนการทำงาน ของ
อ่าอันนี้คือหมุนแล้ว
ไม้เซลฟี่นะคะ
พี่บัวหนู
ยังยัง
หมดหรือยังเอ่ยอะไรใส่
ถ่ายไว้แล้วค่ะทำอันนั้นก่อนดีกว่าหนูตั้งไว้แล้วอันนึง
อ๋อ
อ่ะได้แล้วเนี่ย
อ่าได้แล้วได้แล้วเหรอ
เนี่ยถ้าได้แล้วมันจะตรงแบบนี้
เหรอ อันนี้เป็นไม้สาวเซลฟี่เต็มที่แล้ว
ไอ้ไม่ได้แล้วเอียงแล้วแม่เอ้ย เอียงเอียงไม่ได้
ไม่ลืมไม้สาวที่จริงให้เข้าบอก
ยายจ๋าเสร็จแล้วค่ะพี่ว่างแล้วเอาไว้ที่จานแล้ว
ใช่ใช่ โอ้ย เอามาทุกอย่างนะคือไม้สาวเซลฟี่นะ
หนูมีจานแล้วพี่นิด
มีอยู่มีอยู่
จานแล้ว
คือโคตรร้อนเลยอ่ะร้อนมากตอนนี้หนูกำลังสั่งแอร์
อ่ะมีอยู่มีอยู่นะ
import มาจาก เอ่อผมเลย พอร์ตมันร้อนมากมันไม่ไหว
ไม่ไหว
อาการมันเร่าร้อนมาก
สวัสดีต้น
เดี๋ยวไม่มีอารมณ์
สบายดี
โอ้ยห้าวห่อนนี่มัน อันนี้ผมหมอที่อยู่ประเทศไทยเนี่ย
พอจะอยู่กับ
อันนี้ของใครอันนี้ของแตน
อันนี้ อันนี้ของใคร
ของหนู
มีสองอันเลย
พี่เป็นหนูเข้ามาดิป้ายืมก่อนได้ไหมถ่าย
มีสองอันมีสองอัน ได้ยืม
อันนี้แพง
วันนี้
ได้
อันนี้แพง
ยืมถ่ายวันนี้
หกพันถ้าเจ้าทำตกเนี่ย
มันบ่หลายหรอกแต่ว่า
ตกแล้วถ้าเจ้าทำตกเนี่ยมันก็
ก็เห็นไปเรื่อย
แล้วหนีบยังไงอ่ะ
จะตก
ๆสามลายว่าอะไร
หนีบไม่ยากเลย
ว่ากำไรนิดหน่อยก็เก็บไว้ก็นิดหน่อยก็
แม่แม่แม่มาลองหนีบดูเผื่อแม่ต้องไปซื้อแม่เอาใส่โทรศัพท์อันนี้ก่อน
เนี่ยเนี่ย
การใส่น้ำมันได้น้อย
เป็น แม่ทำไม่เป็น มา
เตรียม
กำไร
เดี๋ยว
ใจไว้
นิดหน่อย
กำไรนิดหน่อย
นะ
ดูน้องมัน อ่ะเดี๋ยวนะเอาแม่ลง
เพราะ
นี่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 ต้องอย่างนี้
ถือตามหนูนะทำไมหนัก
อ่าทำทำเลย
มาฝึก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 
จังเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ถือแบบนี้นะ
ให้สอนอาจารย์สอนอาจารย์
อันนี้อาจารย์ต้องอ้านี่
ถืออะไรนะ
มาฝึกเอานั่ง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 
เอาเสื้อวางก่อนก็ได้
อ่า
อ่านั่งก่อน
แม่
นั่ง
ดี
ช่วยอาจารย์
อันนี้
บอลอด
ให้ให้ถือโทรอ่าโทรศัพท์เจ้าของ
อ่ะอาจารย์อ้าตรงนี้นะคะอ้า
อ่า
นี่ อันนี้อ่ามันจะเป็นฝั่ง
อันนี้ก็เอาไว้ set up ไปแบบ
นี่นะ
เอาไว้ตลอดนะ
โอเอ็มนะ โอ เอ็ม
ข้างในก็เป็นแบบนั่นเลยนะเป็นที่นอนเลยนะ
แขนได้
เออ
นี่เพื่อใส่โทรศัพท์
อ่ะแล้วเราก็จะใส่โทรศัพท์เราแบบนี้แล้ว
แม่น
ใส่เข้าไป
ให้มันอยู่ตรงกลางนะ
ให้อยู่ตรงกลางเสถียรที่สุด
อาจารย์ปล่อยนิ้วโป้งนะ
เพราะว่าอยากให้มัน
เออเออ โอเค
อาจจะอยู่กลางไหมเนี่ยถ้ามัน
อ่าให้มันเสถียรที่สุด
กลางไหม
ไม่อยู่กลางเราค่อยเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่ได้ไง
เออ ไม่ได้บีบกระจกแตกเหรอ
เคสอาจารย์ก็โลนึงแล้วอะ
ไม่แตกค่ะไม่แตก
เออ
นี่พอเสร็จปุ๊บนะคะอาจารย์เราแปะกับตรงนี้ก่อนนี่
บอก
เออ
แปะ
แปะ
อันนี้อันนี้ต้องหันหลัง
เห็นปะ นี่นี่นี่เห็นปะ
เป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กนี่นี่แล้วมันมีรูอยู่แล้วไม่เห็นปะนี่
แล้วทำไมแม่ต้องมาถือของหนูด้วยถือทำไม
มันก็ไม่รู้แม่
ไอ้เอาไอ้วานให้มันฝากอันนี้ส่งอะไรเธอส่งอะไรไม่สำเร็จ
ไม่ไม่ใช่มันส่งเรียบร้อยแล้วอันนี้คืนเข้าไปแล้วของหนูให้ของ
ลงไหม
อ๋อโอเคอ่ะเขาคืน
อันนี้ของใครของหนูก็ได้
ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ของหนู
ได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ดูนะถ้ามันไม่โคลงเคลงอันนี้แสดงว่ามันโคลงเคลง
ไม่ไม่อันอันนี้มันยังไม่เสถียรยังไม่ตรงนะ
อันนี้มันโคลงเคลงเอาลงหน่อยดีกว่า
โอเคก็คือก็ต้องปรับให้มันอย่างนี้
ปรับอย่างนี้แต่อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะ
เออ
อย่าอย่าเพิ่งนะ ปรับให้มันเสถียรก่อน
จูนก่อนใช่ไหม
นี่แล้วก็ดันโทรศัพท์เข้ามา
อ่า
อืม
ไม่ตอบให้ตั๊กแตนเหรอตอบให้เสถียร
ยังไม่เสถียร
สอง
เออ
เอาหน้าจอถ่ายลง
ตอนนี้นะคะสอนการทำงาน
ไอ้นิดนึง
ของ
เอ
ไม้เซลฟี่นะคะ
ออันนี้คือหมุนแล้ว
พี่บัวหนูถ่ายไว้แล้วค่ะทำอันนั้นก่อนดีกว่าหนูตั้งไว้แล้วอันนึง
ยังยัง
อ่ะได้แล้วเนี่ย
อ่ะได้แล้วได้แล้วเหรอ
เนี่ยถ้าได้แล้วมันจะตรงแบบนี้
เหรอ อันนี้เป็นไม้สาวเซลฟี่เต็มที่แล้ว
ไอ้ไม่ได้แล้วเอียงแล้วแม่เอ้ย เอียงเอียงไม่ได้
มันยากนิดนึงตรงนี้
เครื่องอาจารย์แกหนักไปปะ
มันเป็นเพราะว่าเคสเปล่าใหญ่
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เพราะน้ำหนักมันสมเออน้ำหนักมันสมดุล
เนี่ยได้แล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยเลยเนี่ยคือได้แล้ว
มันเลย ได้แล้วใช่ไหม
เสร็จปุ๊บอาจารย์เปิดนะคะเปิดตรงนี้นี่
ผมไม่ใส่ทั้งสามอัน
เดี๋ยวตัวไหน
อันนี้อันนี้เขาอันนี้เอาไม่
เปิดอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็น มันบ่เป็นออฟฟิศดีกว่า
จะดึงขึ้นมาเลยดีกว่าไหมแม่
เป็น
ดึงให้มันสูงเลยไหม
เออ
เอายังไง
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกอันนี้ได้แล้ว เปิดเสียง
โปรเจคเตอร์แล้วกัน
ค้างไว้
ปุ๊บแล้วก็มีตัวขาเสียบ
อ่ะมีเสียงแล้วได้แล้ว
กดแค่ติ้ง
โอ้
อ่า
ยอ่ะสมมติอาจารย์จะเอาแนวนอนใช่ไหม
นี่แนวนอน
อ่ากดสองที
อะไรแนวตั้งอะไรแนวตั้ง
อาจารย์อาจารย์ลองกด
อันนี้ กดตึ๊ดตึ๊ด
อันนี้อะไร
ตึ๊กอีกรอบนึง
ตึ๊ดตึ๊ดสองที double click
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า แนวตั้ง
เออมันสนุกตรงนี้อ่ะเอาแนวนอนสมมติว่าถ่ายแนวนอน
อืม
สองครั้งกันอ๋อ
อ่ะเป็นวิดีโอไปอาจารย์ลองลองถ่ายหน่อยเร็ว
อ๋อ
อ่ะเปิดตัวหน่อยสวัสดีครับผม
อย่าแต่อาจารย์ห้ามล้มนะอย่าจับนะอย่าฝืนมันนะเป็นไม้กันสั่นถ้าอาจารย์ฝืน
อ๋อ
<laughs>
ปุ๊บมันจะพังเลย
แล้วเสร็จปุ๊บ
เออ
อ่าถ้าเกิดอาจารย์จะเอียงซ้ายเอียงขวาให้มัน นี่อาจารย์หมุนไปขวาไปซ้าย นี่อาจารย์หมุนตัวนี้
เป็นจอย
อ๋อ
อ่ะเอามือมาเลื่อนอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
ดูไหม
ปึ๊บไม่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 ดันเฉยๆปึ๊บอ่ะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้
ดันอ๋อ เออ
แล้วก็ก้มหน้าขึ้นหลังได้
เออมันดีนะ เนี่ยเห็นปะอ่ะลองลองถามพี่ไปบัวที่ทำได้เนี่ย เอียงเอียงตามเลย
น้อง น้องใบบัวทำอะไรครับ
เตรียมกับข้าวค่ะ
อ๋อ
วันนี้มีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยมี
นี่อย่างแน่เนี่ย
ตำบักหุ่ง
อ๋อสวัสดีครับบิ๊กสวัสดี
ตำป่า
ถ้าเขาได้นะ
ครับครับ กินเขากินเขา
ถ้าเขาได้นะคะคุณ
ตำป่าแล้วก็ตำเขื่อน
สงสัยพี่เหมียวเจ๊เหมียวต้องเสียตังค์แล้วแหละ
ตำปลาตำเขื่อน วันนี้
เจ๊เหมียวน่าจะต้องเสียตังค์แล้ว
วันนี้เรามาชุมนุมกันเพื่อ
โปรเจกต์ใหญ่
อัด
อัดเสียง
อัดคลิปลงเพจแล้วก็อัดเพลง
ใช่
ประกอบการทริปท่องโลกสิบสองจานพเนจรของเรา
ศิษย์สองจานพเนจร
มากันครบแล้วครับทั้งครอบครัวสามครอบครัวเลยนะครับ
ถ้าไปสนุกมาก
อือหือ
ครอบครัวครอบครัวตั๊กแตนชลดาเย
มี ใช่แล้ว เฮ้้
ครอบครัวของผมครับ
อ่ะหนูเฮ้หน่อยเร็วเฮ้หน่อยเฮ้หน่อยเฮ
วสุหาร เอ๊มีมีเจ๊มาด้วยแล้วก็ลูกสาวผม
้